กูนั่งดูจะอ้าว มึงกวนส้นตีนกูไหนมนุษย์เป็นนี่นี่จะเอากูใช่ไหมฮะ เฮ้ยมึงไม่มึงยังรู้จักกูน้อยไหม เดี๋ยวมึงโดน
Let's go!
โอเคครับท่านผู้ชมน้องคนนี้เขาเส้นชัยเรียบร้อยนะครับเด็กผู้หญิงคนนี้วิ่งมาได้มาเป็นที่หนึ่งเอ้าเฮ้ยเลยเส้นชัยแล้ว stop หยุดพอได้เลยลูกพอแล้ว เอ้ยเป็นไงบ้างลูกอ้าพ่อมาแล้วโอเคพ่อมาแล้วลูกอ้าพ่อพ่อมาแล้วเออพ่อพ่อตาเออเออไอ้เหี้ยแม่งมึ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 งกอดแม่มึงไม่กอดกูอ่ะเออ เอ้ยแม่งกูแม่งเอ้ยกูจะรอดไหมเนี่ยเอาเอาไปเอาไปเอาไปเท่านี้ก่อนจะอ้าว แม่งกูต้องเสียอีกเท่าไหร่วะเนี่ยกว่าจะหลับสนิทเนี่ยโอ้ยอ่ะเอาไป อืมกูรอดไหมเนี่ยโอเคกูรอดรอบนี้กูรอดแล้วโว้ยเอ้ยคุณพ่อครับโอเคอ้าวเฮ้ยมึงทำงี้ได้ไงอ้าวมึงมากอดแม่โอ้ยกูแม่งกูนอนอยู่ดีๆกับแม่กูแล้วมึงมาทำงี้ได้ไงอืมอืมอืมมึงโดนแน่มึงออกไปเลยมึงออกไปเดี๋ยวนี้นะไอ้พ่อไม่เอาเอาไปเก็บไม่เอาไม่ซื้อ จะอ้าว เออเรียบร้อยเลยกูโอ้ยไม่น่ามาเลยปวดหัวจริงๆเลยจะไม่ทำแบบนี้เนี่ยอือหือ แม่งกีฬาคู่นี้แม่งมาจะอ้าวเฮ้ย ใครวะ เฮ้ยหาอยากมีเรื่องกับกูนึงไง มันทำอะไรกูเนี่ย เฮ้ยกูไม่รู้เรื่องเลยใครมาทำอะไรกูเนี่ยเอ้ย กูก็ไม่รู้เพื่อน เออมึงเล่นอย่างนี้แล้วคนอื่นเขาจะเล่นต่อมึงได้ไหมเนี่ย ไอ้คนวางลูกโป่งก็วางตาแหกเลยอ้าวมึงยิงไม่ให้หมดเอา เอาเพลินเลยเอา มึงมึงเหมาให้หมดเลยนะร้านเนี่ยกูไม่เล่นกับมึงแล้วอือหือโอเคพร้อมนะเอาโอเคเห็นไหมโอเคมันไหมลูกสนุกไหม ไหนลูกบอลอยู่ไหนลูกเอ้ยลูกบอลอยู่ไหนเอามึงหากันให้ตายเลยเอาเอาเอาหลอนแล้วเอาเอานี่อยู่นี่อือหือแล้วเมื่อกี้มึงหาอะไรกันวะเนี่ย แหมสัตว์แม่งอย่ามากวนกูเด้อืมกูจะนอนนะเนี่ยวุ่นวายกับกูจริงๆเลยมึงอะไรนักหนามึงจะหยิบก็หยิบไปดิเรื่องของมึง อ้าวรถไฟไม่มา แล้วทำไมระบบมันเปิดให้รถวิ่งอ้าว เฮ้ย แล้วกูจะกล้าไปไหมเนี่ย หืม ไหนโอ้โหแม่งวิ่งมาอย่างเร็วเลย ตายห่านะมันสับขาหลอกคนใช้รถนี่วะเนี่ยอ้าวเออเออกูเพิ่งเคยเจอนะมึงปิดฝาหม้ออย่างนี้เลยเหรอ แล้วมันจะปิดอ้าว เออแม่งอยู่คนละชั้นกันมันก็ปิดได้เนาะ เออมึงคิดยังไงนี่มันระบบบลูทูธหรือไงวะเนี่ย แมวบ้านกูไม่เคยนอนเลยกูแม่งต้องมาส่องกล้องดูสุดท้ายกูเจออะไรเนี่ย แม่งแมวกูนี่ลาเริงจริงๆแม่งเต้นทั้งคืนเลย กูอยู่บ้านนั้นกูก็ดีนะไอ้มนุษย์มึงพากูออกมาข้างนอก แล้วกูต้องมาทนฟังเสียงอะไรในกูง่วงก็ง่วง โอ้ยกูเบื่อมึงจริงๆเลยไอ้มนุษย์มึงร้องอยู่ในเนี่ยกูเบื่อ เฮ้ย มึงเป็นเป็ดนะเว้ยมันจะเป็นหมา อ้าวแล้วมึงจะไปยุ่งอะไรกับเขาเนี่ย เออมึงลืมตัวไปหรือเปล่าว่ามึงเป็นเป็ดอ่ะ อ้าวเอาได้เอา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 มึงไปไล่กัดหมาอีกเอาเอาเฉยเลยนั่น อืมกูปวดหัวตึบเลยเอา เออ กูหลอนกับมึงแล้วเนี่ยอืมไล่หมาอีกเอา มึงเป็นเป็ดแท้ๆเฮ้ยมึงค่อยๆเนี่ยมนุษย์กูเสียวโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยกูโอ้ยมึงเบาๆหน่อยโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหทำไมมันเร็วอย่างงี้โอ้ยกูกูเสียวโอ้ยทนไม่ไหวแล้ว